สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่สดใสนะครับ และเมื่ออากาศแจ่มใสเช่นนี้นะครับ ก็ต้องพบกับ Two Wheel of Friendship เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับสมาชิกสายไหลไรเดอร์เช่นเคยครับ แน่นอนที่สุดครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือน้องนินจา 400 ตัวจี๊ดของผมนั่นเองครับ และแน่นอนที่สุดครับ เมื่อเราทำพิธีขอฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนก็จะตกให้เราด้วย ว่าแล้วเราก็ขับน้อง 400 ไปยังจุดนัดพบกันเลยดีกว่าครับ เมื่อมาถึงจุดนัดพบนะครับ สมาชิกสายไหลไรเดอร์ก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ ดีนะที่มาทันเนี่ย สำหรับวันนี้จะมีฉลามอยู่ทั้งหมด 2 ลำนะครับ และที่เห็นกำลังเคลื่อนตัวออกจาก safe house นี่ก็คือยานแม่ของเรานั่นเองครับ เมื่อยานแม่ของเราพร้อมแล้วนะครับ บักงูเขียวของผมก็พร้อมที่จะเลื้อยตามพี่ๆฉลามเช่นกันครับ หวังว่าพี่ๆฉลามคงไม่กินงู เขียวเช่นผมนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ส่วนจุดเริ่มต้นของพวกเรานั้นก็คือสี่แยกอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับ และสำหรับจุดหมายปลายทางของเหล่าสายไหลไรเดอร์วันนี้ก็คือ Route 12 อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เช่นเคยครับ ส่วนวิวถนนตัดผ่านช่องเขาสวยๆแบบนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากถนนหมายเลข 12 ช่วงระหว่างอำเภอน้ำหนาวและสะพานพ่อขุนผาเมืองนั่นเองครับ และต่อจากนี้ผมจะให้ FC รับชมภาพบรรยากาศสวยๆ ก่อนถึงสะพานพ่อขุนผาเมืองไปก่อนนะครับ และหลังจาก FC ได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศสวยๆ เราก็เดินทางมาถึงสะพานพ่อขุนผาเมืองเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนจุดนี้จะมีเพื่อนๆนะครับ คอยจอดรอเพื่อเป็นจุดพักรถจุดที่ 2 นะครับ และจุดนี้เราก็จะเห็นจุดบริการเครื่องดื่มเย็นๆ ให้เราได้ชื่นใจด้วยนะครับ พอเรามาถึงจุดพักรถนะครับ ก็เห็นสมาชิกอยู่ 2 ท่านนะครับ นั่นก็คือน้องบอส The Voice แล้วก็พีเตอร์อินดี้สไตล์ของเรานั่นเองครับ และจอดพักรถอยู่ไม่นานครับ ก็มียานแม่แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับเข้ามา และจอดพักรถกันอยู่ไม่นานครับ ท่านเทพโจเรซซิ่งนะครับ ก็ควบน้องฉลามแดงมาทันเวลาพอดี และระหว่างจอดพักรถรอสมาชิกเพิ่มเติมนะครับป้าป๋าโกวิงก็บริการความเพลิดเพลินให้กับน้องๆสายไหลด้วยนะครับ
DIY ฮะ DIY เอง รถแห่ครับรถแห่ สายไหล
ถอยได้ครับคันนี้ถอยเองได้ ก็เรียกได้ว่าเป็น mini service เลยก็ว่าได้นะครับ และหลังจากสมาชิกมากันครบแล้วนะครับ เราก็เดินทางกันต่อไม่นานนะครับ เราก็มาถึงอำเภอหล่มสักกันเรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับขวามือด้านหน้าผมนี้เพื่อนๆดูออกไหมครับว่ามันเป็นรถรุ่นอะไร และหากสมาชิกท่านใดดูออกนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนน้องงูเขียวก็ขอหลบซ้ายให้พี่ฉลามไปกันก่อนดีกว่าครับ ดังสุภาษิตที่ว่านะครับ งูเขียวไม่อาจเอื้อมกินงูฉลามได้ เอ้ย และถนนช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ลงจากเขาน้ำหนาวมานะครับ รถยนต์จะไม่ค่อยมีนะครับ ถนนจะค่อนข้างโล่งมาก ก่อนจะถึงแยกไฟแดงพ่อขุนผาเมืองนะครับ รถจะค่อนข้างโล่งแบบนี้เลยถนนเส้นนี้ ถึงแม้สภาพถนนจะค่อนข้างโล่งนะครับ ทางสมาชิกสายไหลไรเดอร์เราก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองครับ เพราะด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยของสมาชิกสายไหลเองครับ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าถนนเส้นนี้รถยนต์จะไม่ค่อยเยอะสำหรับจุดนี้จะมีรถยนต์ติดไฟแดงกันอยู่แค่ 2 คันนะครับ และระหว่างจอดรอสัญญาณไฟเขียวนะครับ เราก็ตรวจเช็คสมาชิกไปในตัวกันเลยครับ เมื่อมาถึงจุดนี้เราก็มาเช็คกันเลยครับว่าเหลือทั้งหมดกี่ลำ 1 2 3 4 5 6 7 ลำครับ รวมทั้งผมด้วย สายซ้อนบอกไม่ไหวครับ ก็เลยแจก mini heart ให้กำลังใจไปเลย และที่เห็นท่านที่อยู่ด้านขวามือของผมนี่ก็คือนานาสติกเกอร์ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ท่านหนึ่งของเหล่าสายไหลเรานั่นเองครับ ส่วนฉลามที่มีสายซ้อนลำนี้นะครับ กว่าจะพบตัวได้เราก็ต้องจองคิวล่วงหน้ากัน 2 อาทิตย์เลยทีเดียว และเพียงไม่กี่อึดใจครับ หลังจากเดินทางลงจากเขาน้ำหนาวมา เราก็เดินทางมาถึงแยกพ่อขุนผาเมืองเรียบร้อยครับสำหรับยานแม่ที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือร้านโชคสินสปอนเซอร์หลักของเหล่าสายไหลไรเดอร์นั่นเองครับ และสำหรับการจอดรอสัญญาณไฟของผม ผมจะจอดช่องที่ 2 ครับ เพราะคิดว่าปลอดภัยสำหรับผมที่สุดครับ และส่วนใหญ่เหตุไม่คาดฝันระหว่างรอสัญญาณไฟจะมักเกิดทางด้านซ้ายเสมอครับ ทางนี้ก็เป็นเพียงเหตุผลส่วนตัวของผมเองครับ ส่วนท่านไหนสะดวกตรงไหนก็จอดได้ตามสบายเลยครับ การจราจรช่วงนี้จะค่อนข้างหนาแน่นครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับ ว่าแล้วเราก็ออกเดินทางมายังจุดที่ 3 กันเลยครับ และแน่นอนที่สุดครับ จุดพักรถที่ 3 ของเราคือปั๊มสีฟ้าแยกพ่อขุนผาเมืองนั่นเองครับ เมื่อมาถึงจุดนี้เราก็ได้พบกับสมาชิกสายไหลเพิ่มเติมอีก 5 ลำครับ และนี่เลยครับป้าป่าโกวิงของเราก็ไม่รอช้าที่จะบริการเครื่องดื่มเก๊กฮวยเย็นๆสำหรับน้องๆสายไหลกันครับ และเมื่อพักผ่อนกันหายเหนื่อยแล้วนะครับ น้องงูเขียวก็พร้อมที่จะโชว์ skill การเลื้อยสวยๆให้ได้รับชมกันแล้วนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ และนั่นคือ skill ลีลาการเลื้อยของน้องงูเขียวน้องนินจา 400 ของผมนั่นเองครับ ส่วนในตอนนี้เราก็มาถึงจุดกลับรถไปยังจุดหมายปลายทางของเหล่าสายไหลไรเดอร์กันแล้วนะครับ กลับรถมาได้ไม่นานครับ ก็ถึงทางเข้าของ Route 12 เรียบร้อยครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเหล่าสายไหลไรเดอร์วันนี้นี่เอง เมื่อเข้ามาถึงด้านใน Route 12 ก็จะมีลักษณะเป็นสนามหญ้าลานกว้างแบบนี้เลยครับ และสมาชิก2ท่านที่มาถึงก่อนหน้านี้นะครับ สงสัยจะแลกรถกันขับแน่เลย และสำหรับ R3 ท่านที่อยู่ทางซ้ายมือของผมนี้ก็มีฉายาว่าเต้ยทะเล
ทะเลทะเลทะเล
เต้ยถลาลมนั่นเองครับเฮ้ย และสำหรับสายไหลไรเดอร์นะครับเมื่อสมาชิกเดินทางเข้ามาถึงแล้วก็หาพื้นที่จอดรถให้เป็นระเบียบนะครับแน่นอนที่สุดครับสายไหลไรเดอร์ก็ต้องมีน้ำใจเผื่อแผ่สำหรับพื้นที่สาธารณะแก่บุคคลอื่นด้วยครับ และที่เห็นคลิปวิดีโอของผมเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนสลับกันนะครับก็เพราะว่าผมใช้กล้องถ่ายรูปคนละชนิดกันนะครับเป็นมือถือแล้วก็กล้องติดหมวกนั่นเอง เมื่อสมาชิกสายไหลไรเดอร์มากันครบแล้วนะครับก็แยกย้ายกันพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ และนี่คือคนแคระทั้ง 7 ประจำสายไหลไรเดอร์ของเรานั่นเองครับ สำหรับหนุ่มหล่อท่านนี้นะครับมีฉายาว่า Night Safari นะครับนี่นะครับหน้าตาหนุ่มหล่อเลย Night Safari นะครับไม่ใช่ Night เชื่อมจิต ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของรูท 12 อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาคนเดียวนะครับไม่ต้องกลัวเหงาเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆขึ้นมากันเยอะนะครับส่วนใหญ่ทักทายเป็นเพื่อนสนิทสนมกันได้ง่ายมากครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับป้าป๋าของเราก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับก่อนเดินทางกลับกัน ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราก็ลงมาถึงแยกลมเก่ากันเรียบร้อยแล้ว มุ่งหน้าสู่สะพานพ่อขุนผาเมืองและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันเลยครับ และในขณะที่น้องงูเขียวกำลังไล่ตามกินฉลามกับ GS เพลินๆอยู่นั้น และต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นวิวสวยๆของถนนระหว่างสะพานพ่อขุนผาเมืองกับอำเภอน้ำหนาวนั่นเองครับเชิญรับชมได้เลยครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร่องรอยนะครับของอุบัติเหตุจากรถบรรทุกนะครับตรงนี้จะมีคราบน้ำมันและทรายนะครับ ซึ่งอันตรายกับชาวสองล้ออย่างเรามากเลยส่วนสาเหตุหลักที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างถนนเส้นนี้นะครับก็เพราะเป็นทางลาดชันลงเนินมาบวกกับโค้งจำนวนมากนะครับ และนี่ก็คือสภาพถนนและบรรยากาศก่อนถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่ามีสมาชิกสายไหลไรเดอร์2ท่านนะครับ ที่จอดรอพักรถอยู่ณจุดนี้ เมื่อสมาชิกทุกท่านเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ก็เปรียบเสมือนสายไหลไรเดอร์ได้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ และจากนี้ผมก็ขอลาด้วยภาพสวยๆของเหล่าสายไหลไรเดอร์นะครับ และก็ขอขอบคุณสมาชิกสายไหลไรเดอร์ทุกท่านที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆให้ FC ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับ และก่อนลาจากกันไปผมก็ได้เก็บความหล่อของหนุ่มเต้ยถลาลมและบ่าวเดอร์อินดี้สไตล์มาฝาก FC ด้วยครับ สำหรับ FC ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย